สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทุกคนต้องเคยเจอนะคะ เรื่องการรับมือกับความผิดหวัง ความล้มเหลวในชีวิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่สำคัญจริง ๆ นะครับ
เรามีข้อคิดดีๆ จากข้อความหนึ่งค่ะ ชื่อว่าล้มได้แต่อย่าเลิกเดิน วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่ามีแก่นคิดอะไรที่เราเอาไปใช้ได้บ้างนะคะ
น่าสนใจมากครับ เพราะถึงจะรู้ว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมดา แต่การรับมือกับมันจริง ๆ เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องเลย
ใช่ค่ะ จุดแรกที่ข้อความนี้เน้นเลยก็คือเรื่องการปรับมุมมองก่อนเลยว่าแบบในชีวิตเนี่ยไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยล้มเหลว มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย
อืม ครับ การยอมรับตรงนี้ให้ได้ก่อนเลยเนี่ยเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆครับ
ค่ะ
เพราะมันเหมือนช่วยปลดล็อกเราจากความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราเจออยู่คนเดียว หรือรู้สึกผิดที่ทำพลาดไป พอมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาก็ ก็ช่วยลดแรงกดดันไปได้เยอะเลยครับ
ทำให้เราพร้อมจะมองไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ไม่จมอยู่กับอดีตนานเกินไป
ที่เหมือนท้าทายความคิดเดิมๆของเราเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเปลี่ยนจุดโฟกัสเลยนะ จากเดิมที่เราอาจจะคิดว่าการล้มปุ๊บเนี่ย คือแพ้คือจบแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ข้อความนี้บอกว่าไม่ การล้มมันก็แค่เหตุการณ์หนึ่ง แต่การตัดสินใจของเราต่างหากว่าจะลุกไหม เนี่ยแหละคือความพ่ายแพ้ที่แท้จริง
อ๋อ คืออยู่ที่การตัดสินใจของเราเอง
ครับ การเลือกที่จะหยุดอยู่ตรงนั้น ซึ่งจริง ๆ เราควบคุมการตัดสินใจนี้ได้มากกว่าตัวเหตุการณ์ที่ทำให้เราล้มอีกนะครับ
พอคิดแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ตอกย้ำเรื่องนี้ คือ ความล้มเหลวไม่ใช่สัญญาณความอ่อนแอ แต่มันคือบทเรียน
ใช่ครับ บทเรียนที่บอกว่าเรายังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ
อันนี้เหมือนเปลี่ยนความหมายมันไปเลยนะคะ จากเรื่องแย่ๆ กลายเป็นเรื่องดีได้
ไม่ดีพอ
อืม ค่ะ
ก็เปลี่ยนมามองว่ามันคือข้อมูล คือ feedback ที่มีค่า ว่า เออ เรายังขาดตรงไหนนะ ต้องปรับปรุงอะไร มันเปลี่ยนสถานะเราเลย จากผู้แพ้กลายเป็นผู้เรียนรู้
ซึ่งมันฟังดูมีพลังบวกกว่ากันเยอะเลยนะคะทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองต่อ
ครับ มันเปิดโอกาสให้เราเติบโตได้จริง
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ ในความเป็นจริงการจะลุกขึ้นสู้ทุกครั้งบางทีมันก็ยากจริง ๆ นะคะ มันมีช่วงที่เหนื่อยที่ท้อมากๆจนแบบไม่อยากทำอะไรเลย
ๆ ครับ เข้าใจเลยครับ
แต่ข้อความนี้ก็ยังให้กำลังใจต่อนะคะว่า ขออย่าหยุดเดิน ถึงจะรู้สึกว่าก้าวได้ช้ามากๆก็ตาม เพราะทุกก้าวที่ฝืนเดินต่อเนี่ย มันคือชัยชนะเล็กๆ ของเราเอง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เรื่องพลังของความสม่ำเสมอ หรือการกระทำเล็กๆ ที่เรียกว่า small wins นี่แหละ
Small wins เหรอคะ
ครับ มันสำคัญมากในการสร้างโมเมนตัม สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเอง คือการที่เรายังเดินต่อไป แม้จะช้าหน่อย แม้จะเหนื่อย มันคือการบอกตัวเองว่า เออ เรายังไม่ยอมแพ้นะ
ค่ะค่ะ
และชัยชนะเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันจะค่อยๆ สะสม ค่อยๆ เพิ่มพลังให้เราจนผ่านช่วงยาก ๆ นั้นไปได้ในที่สุด
ไม่จำเป็นต้องก้าวกระโดด แค่ค่อยๆ ก้าวไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ค่อยๆ คืบหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง
แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพที่ให้ความหวังมากๆเลยค่ะ แสงสว่างมักรออยู่ที่ปลายอุโมงค์ไม่ใช่ที่จุดเริ่มต้น
โอ้โห อันนี้เป็นการเปรียบเปรยที่ดีมากครับ
ฟังเรารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเลยนะคะ
ครับ มันบอกเราว่า แม้ระหว่างทางมันอาจจะดูมืดมน มองไม่เห็นอะไรเลย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แต่ถ้าเรายังเดิน ยังไม่หยุดอยู่กับที่นะ
ค่ะ
ปลายทางมันมีแสงสว่างรออยู่เสมอแน่นอน มันคือการสร้างความหวัง ความอดทน ซึ่งจำเป็นมากจริง ๆ ครับ เวลาเจอกับความท้าทายยาว
สรุปแล้วข้อคิดหลักๆ จากล้มได้แต่อย่าเลิกเดินก็คือ 1. ยอมรับก่อนว่าการล้มเป็นเรื่องธรรมดามากๆ 2. ความพ่ายแพ้จริงๆ คือการไม่ยอมลุกขึ้น 3. มองความผิดพลาดให้เป็นบทเรียน
ๆ ครับ เพื่อการเติบโต
และ 4 สำคัญมากคือ กัดฟันเดินหน้าต่อไปแม้จะทีละก้าวเล็กๆ ก็ตาม เพราะทุกก้าวนั้นมีความหมาย แล้วก็ปลายทางมีความหวังรอเราอยู่เสมอนะคะ
ครับผม เป็นแก่นคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังจริง ๆ ครับ ก่อนจะจบกันไป ผมก็อยากจะฝากคำถามให้ลองไปคิดต่อกันดูเล่น ๆ นะครับ
ได้เลยค่ะ
ว่าถ้าเราลองปรับมุมมอง มองความล้มเหลวเป็นเหมือนครู หรือเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้จริง ๆ แทนที่จะมองว่ามันคือความล้มเหลวแบบสิ้นเชิงไปเลย
ค่ะ
การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ มันจะส่งผลต่อวิธีที่เราวางแผน หรือตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตต่อจากนี้ไป ยังไงได้บ้างครับ